สวัสดียามเช้านะครับผม เมื่อวานเรามาใส่ไว้ แถวใกล้บ้านนะครับ หมายป่ามัน สภาพหมายก็แบบนี้ครับ เมื่อวานเราใส่ไว้สามเกาะนะครับ น่าจะประมาณสัก ยี่สิบกว่าหลังนะครับผม ไปลุ้นหลังแรกกันเลยครับ นี่นะครับ พี่น้องเครื่องหมายของเราขาวๆนู่นนะครับ ยาวไปนู่นครับเกาะนี้น่าจะมีสักสิบหลังได้ครับ หลังแรกมองไปนู่นนะครับ พี่น้องเหมือนจะมีแต้มแล้วนะครับ แนวโหสายใหญ่ครับพี่น้อง สายใหญ่ๆเราแนะนำนะครับ ดักหนูให้ได้ตัว เหยื่อมันนะครับ เราดักป่ามันแล้วก็ใช้เหยื่อมันสับปะหลังนะครับ นี่ครับ แต้มใหญ่ๆสวยๆถ้าเราดักป่าข้าวแล้วก็ใช้เหยื่อข้าวนะครับ ไปดูหลังที่สองของเรากัน หลังที่สองหูหน้าปากรูไม่ทำงานครับพี่น้อง นู่นครับ ไปดูข้างหน้าต่อครับพี่น้องเก็บมาเมื่อกี้อีกสองหลังไม่มีแต้มนะครับ มาหลังนี้โดนอีกแล้วพี่น้อง ใส่สวยๆนี่ครับ ใส่งามๆกัดมันเต็มปากครับ ข้างหน้านี่มีอีก ประมาณห้าหลังครับพี่น้อง หลังนี้เรียบร้อยครับ นี่ครับ นอนจุดกูด เดี๋ยวมันสับปะหลัง อย่างเดียวนะครับไม่มีน้ำหอมสักอย่าง นี่ครับผม กับเหล็กของเราก็เป็นกับเหล็กโมดิฟายนะครับ เราทำเองหมดครับผม ไปลุ้นกันต่อข้างหน้าครับ ข้างหน้านี่โดนหรือเปล่าพี่น้อง เฮ้ย ทำไมมันลั่นฟรีครับพี่น้อง ลั่นแต่ไม่มีตัวครับ เสียดายครับเสียดาย ลั่นแต่ไม่อยู่ครับ ตรงนี้ก็ต้องเดินระวังครับพี่น้อง หมามุ้ยเยอะเหลือเกินครับ เกิดมาอีกนิดเดียวมีแต้มแล้วพี่น้อง นี่ครับ แต้มนี้น่าจะติดตั้งแต่หัวค่ำนะครับ มดเริ่มขึ้นแล้วครับผม เราไม่ได้มายามนะครับเมื่อคืน มาเกาะนี้ก็หมดเลยนะครับพี่น้อง เกาะนี้ก็เหลืออีกสิบกว่าหลังนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับผม ทิวเขานะครับนู่นก็เป็นเขาหลวงสุโขทัยนะครับ ไปลุ้นหลังแรกของป่านี้เลยครับ หมายป่ามันก็ค่อนข้างรกเลยทีเดียวนะครับ ดูผมแปลกไปแต้มแรกมาแล้วครับพี่น้อง หลังแรกกระโดนเลยนะครับ นี่ครับผม ไซส์งามๆมัดตรงไหนเอ่ย หลังที่สองก็อยู่ใกล้ๆกันข้างหน้านี่นะครับ พี่น้อง นู่นครับโอ้มองไปมีแต้มอีกแล้วพี่น้อง โอ้ นู่นครับนู่นครับ สองแต้มติดครับผม สองแต้มติด เดี๋ยวเราดูก่อนนะครับว่า ใกล้กันหรือเปล่าหลังที่สาม โอ้หลังที่สามอยู่ใกล้ๆเลยครับ ลุ้นยาวๆช็อตเดียวครับ โอ้หลังที่สาม รอมันของเราหมดเลยพี่น้อง นี่ครับ เมื่อกี้หลังที่สามมันหมดนะครับ มาหลังที่สี่มีแต้มหนึ่งแล้วพี่น้อง นู่นครับนู่นครับเห็นหรือเปล่าครับ หมายป่ามัน ก็ถือว่าพอหาตัวได้เลยนะครับ หลังที่สี่หลังสามแต้มแล้วครับพี่น้อง ไปลุ้นหลังที่ห้าต่อ หลังที่ห้า อยู่ตรงไหนเอ่ย หลังที่ห้าหลังที่ห้า ตรงอยู่นี่อีกลับเราอยู่ไหน อีกลับอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเราหายกลับก่อนนะครับพี่น้องไม่รู้ว่าดักไว้ตรงไหน เจอแล้วครับพี่น้องหลังที่ห้าโอ้โห นู่นครับ นอนจุดกูดเหมือนเดิม หลังที่หกตรงนี้ครับ ดักไว้ติดๆกันเลยนะครับโอ้โหเรียบร้อยแล้วพี่น้อง สงสัยหมายนี้ต้องซ้ำครับ ไม่ไหวแล้วแบบนี้ หกหลังห้าตัวครับผมแล้วก็ยังมีข้างหน้านู่นไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่หมดง่ายๆครับผม หกหลังห้าแต้มแล้วตรงนี้ มาดูหลังที่เจ็ดจะมาหรือเปล่า โอ้โหหลังที่เจ็ดพลาดครับ มาตรงนี้รู้สึกว่าจะโดนอีกแล้วพี่น้อง เหมือนจะแต้มใหญ่ๆเลยครับตรงนี้ แต้มใหญ่ๆสวยๆไฟเบลเลอร์ครับ นี่ก็เป็นผลงานรวมของเรานะครับผม กับเหล็กยี่สิบเก้าหลังนะครับ หมานสิบห้าแต้มครับผมเก็บเช้าทีเดียวนะครับไม่ได้พามาเลาะรอบแรก ตอนกลางคืน ไงก็ฝาก คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ไงคลิปนี้แล้วก็ฝากมาเท่านี้สวัสดีครับผม